กรมส่งเสริมการเกษตรได้นำแนวทางการขับเคลื่อนภาคการเกษตรด้วย BCG Model ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจใน 3 ด้านได้แก่เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว มีเป้าหมายพัฒนาภาคการเกษตรสู่ 3 สูง คือประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูงมาเป็นกรอบในการจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรด้วยวิธี BCG Model แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ สำนักงานเกษตรอำเภอแม่เมาะได้คัดเลือกพื้นที่เป้าหมายคือกลุ่มเกษตรกรบ้านใหม่นาแขม ในการดำเนินการตามแนวทางการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรด้วยวิธี BCG Model แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ปี 2566 กลุ่มเกษตรกรบ้านใหม่นาแขม ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง โดยมีนางอริสราเครือบุญมาเป็นผู้นำกลุ่ม ได้รวบรวมสมาชิกในชุมชนที่มีความต้องการประกอบกิจกรรมเพื่อส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ และใช้สถานที่สาธารณะของหมู่บ้านภายใต้ศูนย์เรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงบ้านใหม่นาแขม จัดสรรให้แก่สมาชิกที่เข้าร่วมกลุ่มดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรโดยมีแนวคิด ร่วมคิดร่วมทำตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่กิจกรรมการปลูกพืชผัก กิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมการเพาะเห็ด และกิจกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ สำนักงานเกษตรอำเภอแม่เมาะได้นำการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่และระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System เข้าไปขับเคลื่อน เพื่อพัฒนากระบวนการกลุ่มให้มีความเข้มแข็งโดยให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดแก้ปัญหาและตัดสินใจ พัฒนากระบวนการผลิตเพื่อลดต้นทุนและลดความสูญเสียโดยส่งเสริมการอารักขาพืชและการจัดการดินปุ๋ย สนับสนุนการผลิตปุ๋ยหมักปุ๋ยโบกาชิมูลสัตว์น้ำหมักชีวภาพ สนับสนุนการใช้สารชีวภัณฑ์ พัฒนาคุณภาพผลผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์โดยส่งเสริมการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ GAP ขับเคลื่อนการส่งเสริมด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมโดยสมาชิกต้องมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน มีการวางแผนกิจกรรม จับประเด็นปัญหาความต้องการ กำหนดเป้าหมายในการพัฒนา ประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานบูรณาการและเครือข่าย สร้างช่องทางการสื่อสารในกลุ่ม ขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ปัจจุบันกลุ่มเกษตรกรบ้านใหม่นาแขมมี 5 กลุ่มกิจกรรม ได้แก่ 1. กลุ่มปลูกพืชผักปลอดภัยทั้งในรูปแบบของผักบนดินผักไฮโดรโปนิก และระบบโรงเรือนปิดปลูกเมลอนปลอดสารพิษเกรดพรีเมียม ภายใต้แบรนด์เมลอนลุงสิงห์ 2. กลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้า 3. กลุ่มแปรรูปแหนมหมู 4. กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวไรเบอรี่ภายใต้แบรนด์ ข้าวไรเบอรี่ไฮโซ หรือข้าวไรเบอรี่กรอบอัดแท่ง 5. กลุ่มปลูกผักเชียงดาแบบครบวงจร โดยเริ่มตั้งแต่การปลูก การขยายพันธุ์ และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผักเชียงดา ได้แก่ผงผักเชียงดาบรรจุแคปซูลชาเชียงดา คุกกี้เชียงดา โดยทั้ง 5 กลุ่มมีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนกับสำนักงานเกษตรอำเภอแม่เมาะเรียบร้อยแล้ว ด้านการตลาด มีการจำหน่ายสินค้าในตลาดชุมชน ซึ่งเป็นตลาดประจำอำเภอ ขายส่งพ่อค้าคนกลาง สินค้าแปรรูปผักเชียงดาและข้าวไรเบอรี่จำหน่ายในร้านขายของในชุมชนและผ่านคำสั่งซื้อ จากที่กล่าวมากลุ่มเกษตรกรบ้านใหม่นาแขมจึงเป็นตัวอย่างของการส่งเสริมการเกษตร ที่เกิดจากชุมชนร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมวางแผนร่วมลงมือทำและร่วมรับผล อันจะก่อให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชนเกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าสูงสุด สร้างงานสร้างรายได้ และกระจายรายได้สู่ชุมชน
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านใหม่นาแขม ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี พศ 2547 และในปี พศ 2552 ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ แล้วก็ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ทำให้เกษตรกรได้มีการลดรายจ่ายสร้างรายได้ แล้วก็สิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือทำให้เกษตรกรและราษฎรบ้านใหม่นาแขมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ